เพราะตลอด 2 ปีที่ผ่านมาลุยงานหนักทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ทั้งเหนื่อยและกดดันสุดๆนะคะ พระเอกสุดหล่อบักจ่อยอนันดาจึงออกปากว่าอยากจะพักงานในวงการบันเทิงซะแล้วล่ะค่ะ โดยวางแผนไว้ว่าอีกสัก 2-3 ปีจะลดงานลงทั้งหมด แต่แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะบักจ่อยยืนยันแค่พักและลดงานเท่านั้น ยังไม่คิดจะหันหลังให้วงการบันเทิงแบบถาวรค่ะ
บางทีมันก็มีเหนื่อยแต่มันก็ไม่ได้ท้ออาชีพหลักยังไงก็คือนักแสดงถ้าจะวางมือจากอะไรเนี่ยจะวางมือจากไอ้เบื้องหลังเนี่ย <laughs> งานแสดงก็ยังเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยัง อีกยาวไกลฮะส่วนเบื้องหลังเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งว่ายังจะทำอยู่เปล่าเราอาจจะให้ออฟฟิศเขาทำไปแต่เราอาจจะแค่ ถอยออกมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฟากหนุ่มโทนี่ รากแก่นที่เพิ่งถอดเสื้อขึ้นปกนิตยสาร Attitude ก็ยอมรับตรงๆ ว่าไม่มีซิกแพคแน่นๆ งัดไปสู้กับหนุ่มๆคนอื่นๆเขาค่ะ เพราะเค้นเท่าไรกล้ามและซิกแพคก็ไม่ขึ้นซักที แต่หลังจากนี้จะเข้าฟิตเนสสร้างกล้ามแน่นๆ ไว้ไฟกับคนอื่นๆให้ได้ค่ะ
เราก็บอกพี่เขาไปว่าแบบเราก็ไม่ได้มีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยครับเราขอนำเสนอแบบรูปแบบนี้ได้ไหมเป็นลายสักแทนได้ไหมก็ไม่ได้อยากจะสู้เขาแต่ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องเหลียวตาตามก็ต้องมีบ้างมันเป็นสิ่งที่ดีเลยแหละเรียกว่าการดูแลตัวเองการแบบ มันได้ทั้งเรื่องรูปร่างที่ดีขึ้น รวมถึงเรื่องความมุ่งมั่น
ด้านนางเอกหน้าหวานมิน พีชญาที่เตรียมโกอินเตอร์บินไปรับบทนักข่าวนางเอกหนังจีนแนวสืบสวนสอบสวน ที่มณฑลอันฮุยในเดือนหน้า ตอนนี้ก็กำลังเร่งเรียนทั้งภาษาจีน และเทคิวถ่ายละคร2เรื่องที่เมืองไทยให้เรียบร้อย ก่อนไปใช้ชีวิตอยู่ที่แดนมังกร1เดือนเต็มค่ะ
กลัวเพราะว่าแบบเราก็คงแบบโอ้โหไปอยู่ต่างประเทศ นานถึงเดือนนึงแล้วก็ อาหารก็ไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำงานเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เหมือนเวลาเราไปเที่ยวอะค่ะ
โชว์หวานผ่านอินสตาแกรมจนใครต่อใครอิจฉามานานนะคะ ล่าสุดสาวเอวอ่อนแกรนด์ พรรณวรทก็เปิดใจเป็นครั้งแรก ว่าห่างกับแฟนหนุ่มนอกวงการที่ชื่อใหม่มาได้พักใหญ่แล้ว เพราะไลฟ์สไตล์ต่างกัน พร้อมย้ำไม่มีปัญหามือที่ 3 ค่ะ แม้พักหลังฝ่ายชายจะขยันโชว์รูปกับนางเอกหลายต่อหลายคน ส่วนจะมีรัก return หรือไม่สาวโสดหมาดๆบอกว่า ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
เขาก็โปรโมทร้านแว่นตาเขาอะไรเงี้ยแหละแล้วเขาก็มีเหมือนแบบศิลปินดารามาเขาก็ถ่ายรูปด้วยเป็นธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ เราเองก็ไม่ได้คิดมากอะไรความไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ ทัศนคติหรือว่าตัวตนอะไรต่างๆ ที่มัน ไม่ค่อยไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เสียใจนะ เชื่อว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ปิดท้ายด้วยรายการหลงเทศกาลโลกที่สัปดาห์นี้ไม่ไปหลงที่ไหนไกลค่ะ ขออยู่บ้านเรากับเทศกาลเข้าพรรษาสุดอลังการ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่จะไปบุกทุกขั้นตอนก่อนจะเป็นขบวนแห่เทียนพรรษาสุดตระการตา 3:45 น.คืนพรุ่งนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีและ MCOT HD ช่อง 30 ค่ะ